โอเคทุกคนครับเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยนะครับผมไม่ใช่พาทุกคนสิพาดีมเนี่ยนะครับไปตีเจ้าโดฟามิงโก้เว้ยรอบนี้ต้องอดโดฟามิงโก้
ขอโทษ
ไม่ให้อภัยเขาจะงอนเธอ3วัน7วัน
เธออย่าทำ เธออย่าทำเสียงแบบนี้ดิมันน่ากลัว
ไม่เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคา1,500เฮ้ยซื้อไปเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะสนับสนุนโดย I have CPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจรจัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วงมีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกัน ลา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 อ้าวดีมหาย
<laughs> หายดิ
เธอ
ตอนแรกคิดว่าเธอพาเขาไปโลกไหนก็ไม่รู้เลยมันแปลกอ่ะ
ไอ้แล้วตอนนี้เธออยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่ไงมาถึงแล้ว
อยู่ไหนเขาเปิดฮาคิยังไม่เห็นเธอเลย
เอาดีๆไม่เห็นเหรอ
ใช่อยู่ไหนเนี่ย
อันเนี้ยเขาอยู่ที่มันเป็นเห็ดเห็ดอ่ะมีเห็ดอ่ะ
เห็ดไหนวะ โลกสองมีเห็ดเดี๋ยวออกมาถึงก่อนนู้นใช่ไหม
ไม่รู้ที่มันต้องข้ามสะพานมาแล้วมันจะมีแบบ
อ๋อมันไม่ใช่เห็ดเธอดูดีๆนะมันไม่ใช่เห็ดครับ
เห็ด
มัน
อ่ะถ้าเห็ดต่อยเปล่า
มาดีแต่มันไม่ใช่เห็ดมันคือเห็ดเข้าใจไหม มันไม่ใช่เห็ดธรรมดา
เออแล้วเขาเก็บหีบได้เลยใช่
ไม่ได้เธออย่าเพิ่งเก็บเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
<laughs> สมน้ำหน้าโดนเมินอ่ะ
โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนมาอยู่กับไอ้สวะอีกแล้วนะ
ฮะ
ฮะป่าปั๊บบอกว่าไอ้คนน่ารักไอ้คนน่ารัก
อ๋อแล้วไป
เธอเป็นไงเห็นคลิปเขาที่เธอเขาแกล้งเขาเอ้ยเขาแกล้งเธอยัง
เห็นเธออ่านไว้นานมากเลยเหรอ
<laughs>
เออ
เป็นไงบ้าง
ก็ไม่ได้เป็นไงบ้างอ้าวอ้าว
อ้าว <laughs> อ้าวรู้สึกไงตอนที่เขาแบบว่าเอ้ยบอกเธอหลอกเธอว่าใช้แฮกอะ
ก็รู้สึกว่าถามว่าโกรธไหมมันก็โกรธอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบโอ๊ยเสียงหาย
เสียหายโอเคทุกคนผมขอชี้แจงกันนะตอนนี้ผมกับดิมเนี่ยนะครับเป็นโควิดกันนะใช่ไหม
ใช่ใช่
เธอไปท้าเขาติด
ใช่ใช่
<laughs> ติดนะครับตอนนี้ก็ติดอยู่ตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่บ้านนะฮะไม่ต้องสงสัย
ติดโควิดอะไม่กลัวหรอกแต่กลัวติดเธอมากกว่า
นะครับทุกคนไม่ต้องสงสัยหรอกนะครับว่าทำไมผมถึงอยู่บ้านได้คือผมกักตัวที่บ้านนะครับแล้วพวกบุรุษพยาบาลเนี่ยก็คือส่งยามาให้ผมนะคือผมใหญ่เกินจนต้องอยู่บ้านนะครับน้องๆ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่มีเตียงครับ
เอาไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเคทุกคนครับเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยนะครับผมไม่ใช่พาทุกคนสิพาดีมเนี่ยนะครับไปตีเจ้าโดฟามิงโก้เว้ยเอ้ย
ไอ้นี่เหรอไอ้ตัวที่มันเป็น ไอ้ตัวสีชมพูใช่ไหม
สีเหลือง
เหรอ โดฟามิงโก้
ใช่
เป็ดเหรอ
ไก่
โอ้ปะปะเหอะปะ
<laughs> ไอเจ้าโดฟามิงโก้เธอรู้ไหมว่ามันตียากมากๆเลยนะ
ไม่กลัว
เฮ้ยมันไม่ได้ตียากตรง step มันตียากตรงไปเปิดประตูเข้าหามันนี่แหละ ที่ยาก
ข้าเอาโควิดพ่นใส่มันมันก็เปิดแล้ว
<laughs> ไม่ใช่คือเธอต้องหาผลที่ราคา1 ล้านขึ้นด้วย
ฮะ
ผลที่เราสุ่มกันเนี่ยเธอไอ้รอบที่เราเจอสุ่มได้ diamond เนี่ยมันแค่ราคาแค่600,000เองนะ
โอ้
ผมมันต้อง1 ล้านขึ้นเธอถึงจะสามารถที่จะเปิดประตูได้เว้ย
โอ้ โห
แล้วคือเขาเนี่ยผลมังกรราคา 3.3 ล้าน
แอคอะไรวะ
เอ้ยแต่เขาไม่สามารถให้เธอได้เธอต้อง trade และราคาผลมันต้องเท่ากับมังกรเท่านั้นแต่เธอไม่ต้องห่วงเขาไปขโมยผลไอ้หน้าหมามาให้แล้วตอนนี้ได้มีผลราคา1
โอ้ my
ล้านแล้วเธอไม่ต้องกลัวเลย
จริงเหรอจริงเหรอ
จริง
เฮ้ยเย
เอ้ยเป็นไงล่ะอะโธ
้ มีแฟนดีก็อย่างเงี้ยครับน้อง
เอ้ยก็แน่นอนอยู่แล้วครับพลังคือเต่า
ๆอ้าวอ้าวอ้าว
เอ้
อ้าวเอ้ยเอ้ยไม่ตายไม่ตายดิวขอแล้วไอ้ดิวถ้ามึงทำกูมึงโดนกูแน่กูบอกเลย
ยไม่ตาย เฮ้ย โดนเฮ้ยเชียร์ดอไปไหนแฟนเขาไปไหนที่รักครับไปไหนครับ ไปไหนครับ
ไอ้ดิว
ไปไหนเหรอโอเคมาเธอเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคือจะโดฟามิงโก้เนี่ยเธอก็ต้องฟาร์มให้เลเวล 1,000 ก่อนในเวลเท่าไหร่แล้ว
ไม่บอก
นี่หรอ เวล900ไงเวลล่าสุดเธออะไอกระจอก
900 ก็900ไงไอ้กระจอก
ใครฟาร์มให้ครับ
ผมฟาร์มเองครับผม
โอ้ลองครับคนดูเห็นคนดูเป็นพยาน
ล่องล่องล่อง
โอเคนะครับผมก็ดีอาจจะพูดไม่สนุกนะช่วงนี้ครับก็คือเป็นโควิดครับแล้วก็เป็นโคด้วย
คุยเออ
เอ้ย
เอ้ย
ครับเป็นโคกระบือเอ้ยหยอกครับทุกคนโอเคมาแล้วผมเนี่ยก็ต้องพาดีมฟาร์มนะครับพาไอ้ง่างไอ้โง่ฟาร์มก่อน
เอ้ย เอ๊ะ
<laughs> จัดการมาดิตีดิเฮ้ยเอาตายนะ
มาดิมาดิมาดิ
เอาดิเอาดิ
มาดิ มาดิ
เอ้ยอย่าใช้ดาบเธอไม่มี damage ใช้บัตร
เอา
เธอต้องใช้หมัดเว้ยใช้หมัดต่อยมันเอาเลยหวด
ไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นใครเลย
กด E ดิกด E มันจะมองเห็นเว้ย กด E
อ๋อ
นี่หลบด้วยยายเคมีหลบด้วยเอาเลยเธอจัดการเลยเธอต้องตี quest กี่ตัวที่รัก
เออก็ตัวตอนนี้ได้หนึ่งตัวแล้ว
เฮ้ยจะไปสู้ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเวล 1,000 เนี่ยเธอก็ค่อยมาบอกเขาละกันเขาจะนอนรอชิวๆเลย
โอเคโอเคโอเค
เขาไม่ช่วยด้วย
เอาไอ้แก่ช่วยก่อนช่วยก่อน
ลองฟาร์มด้วยตัวเองดูด้วยครับว่าประมาณ100เวลรู้สึกยังไงผมนั่งฟาร์มคนเดียว
อ๋อขอบใจนะแต่ที่หลังไม่ต้องอะไม่เป็นไรอะ
ได้เรื่องดิพูดอย่างเงี้ยมันปากแซบนะเว้ยทุกคนครับมันปากแซบขึ้นทุกวันนะเว้ย
แซ่บไม่แซ่บอะมาชิมเด้มาชิมเด้
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะให้ดีมเนี่ยฟาร์มไปก่อนละกันนะครับเดี๋ยวตอนประมาณเลเวล 1,000 แล้วเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมก็พาทุกคนเนี่ยไปนะครับตีโดฟากับดีมไปพร้อมกันเลยนะโอเคนะตอนนี้ก็ต้องตัดภาพก่อนนะครับทุกคนไปเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ไอเด็กกระจอกคนนี้ฟาร์มก่อนละกันไปเลย let's go
2,000 years later.
ไป ลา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 ไหนเธอฟาร์มถึงไหนแล้วนี่เอ้า ที่รักไม่ได้อยู่เกาะนี้แล้วเหรอ
ให้ถ่าย
เอ้ยหายไปไหน
ไม่ใช่เขาไม่ได้อยู่เกาะนั้น
เอ้า ไปไหน
อยู่เกาะที่มันเป็นหินหินน่ะ
หิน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 ไหนวะ มันมีมอนหน้าตาเป็นยังไง
เป็นเหมือนทหาร
ทหาร
มั้งซอมบี้ซอมบี้
ซอมบี้อ๋ออยู่เกาะซอมบี้แน่เลยว่าแต่ทำไมเธอถึงฟาร์มไวจังวะ
โอ้โหระดับนี้ครับ
เมื่อกี้เขาเดินเล่นแป๊บเดียวเองอ่ะแป๊บเดียวเธอก็วิวไปแล้วเหรอ
แน่นอนครับน้องๆตอนนี้ skill พี่อ่ะ
โอ้เกินไป
มันเชี่ยวชาญช่ำชาญครับ
โคตรกระจอกเอ้ยไปไม่ใช่ครับโคตรโหดเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยก็ต้องไปหาดีมนะครับผมโอเคถ้าบอกว่าซอมบี้เดี๋ยวผมรู้แล้วว่าอยู่เกาะไหนนะเอ้ย
อ้าวร้อง ร้อง
เขาเธอว่าเขาจะหาเธอเจอไหม
เจอเพราะเนี่ยเธอมาแล้ว
มาแล้วเจ้าสวัสดีครับน้องสาว
<laughs> พี่อยู่สูงไหมไอ้สถุน
ลงไป
เอ้ย
ลงไป
เธอเธอ
ลงไป
เอ้ยเป็นอะไรวะ
แล้วผมก็ขึ้นมาครับผมจังหวะนี้โรนัลโดลงมาแล้วก็ skill X ดึม
เฮ้ยเฮ้ยเขาโดนมอนมอนมอน
<laughs> ตอนนี้เธอเนี่ยก็เลเวล 1,000 ที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เออ
<laughs> แล้วเธอเนี่ยก็ต้องมาตีโดฟามิงโก้นะเว้ย
ได้ได้ได้จะตีหน้าเธอ
อะ
เปล่าครับหยอก
โอเคเธอตอนนี้เธอเกิดไหนวะอ๋ออยู่นี่ไง
เกิดนี่ไง
โอเคเธอก็ต้องตามเขามานะนี่ก็ต้องมาเรือนี้
อ่ะทำไม
ฮะ
เปล่า
นึกว่ามีอะไรนึกว่าเครื่องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นเรือดีๆเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ขึ้นนานขอโทษครับ
เยี่ยม <laughs> แดดมาเลยแดดมาเลยเห็นไหมเนี่ยมาแดดมาบินมา
เห็นเห็นเห็นตาไม่ได้บอด
บินมาบินมา
โห
<laughs> บินไม่ได้ละสิไอไก่น้อยหอยสัง
เออเออเออทำไงวะกูอยากบินได้อะมึง
ไม่ได้เธอบินไม่ได้
ทำไมอะ
เพราะเธอโง่
มีเก้าอี้ต้องมีสีขามีกีตาร์ต้องมีหกสาย
นี่ บ่นอะไรวะนี่บ่น
อย่า
<laughs> โอเคมาเธอเดี๋ยวเขาเนี่ยอยากจะวัดดวงกับเธอหน่อยได้ไหม
อะไรอีกอะส่งผล
ใช่
ไปดิปะ
มาเขาอยู่นี่แหละเขารอเธอแล้ว
มาดิมาดิมาดิ
กดเลยกดเลยมาดิไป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 ดิปึ๊บ
มาดิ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 
เอ้ยผลกิโล
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
ผลอะไรน้อง
เอ้ย
เอ้ยอ้าวผลเดียวกัน
A few moments later.
อย่ายุ่งอย่ายุ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่เดี๋ยวต้องมาคุยกับเจ้านี่เว้ย
อุ้ยสวยอ่ะ
เป็นไง
อันนี้คือสระน้ำเหรอ
ใช่เอ้ยว่ายเลยว่ายเลย
เอ้ยสวย
คือ
เออเออเขาอยากไปเล่นน้ำบ้างอะ
ไม่ให้
แต่เป็นโควิด
อ้าวเศร้าเลย
ฮะ
นี่เธอกดคุยเลย
โอเค
กดคุยกับเจ้านี่แล้วกดอันบนสุดให้หมด
อืม
โอเคผลหายแล้วบอกเขานะ
ดูไง
ข้างล่างไง ผมถ้าผลหายไปแล้วก็คือมันขโมยไปแล้ว
กดอันแรกหมดเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
หายแล้ว
หายแล้วเหรออุ้ยแสดงว่าเธอให้ผลมาแล้วนะเธอรู้ไหมไอ้นี่มันโคตรหิวผลเลย
หายแล้ว ใช่ จริงเหรอ
มันต้องเอาผลราคาหลักล้านให้มันเท่านั้น
โอ้โหอีแก่
ไม่งั้นมันจะไม่ให้โดฟามิงโก้กับเธอเว้ย
เฮ้ยหิวไอ้หิวเงินเนี่ยหิวเงินเนี่ย
เออไอโดฟาเนี่ยมันรอเธออยู่แล้วนี่เดี๋ยวเขาจัดการให้เลือดมันหายให้ก่อนฟืบ
เธอเธอ เธอช่วยหน่อยนะเธอช่วยหน่อยนะได้ไหม
ได้เธอนี่โดฟาทำแฟนกูเหรอทำแฟนกูเหรอนี่เอาเลยเธอที่เหลือเธอจัดการเลย
มา
เอ
มามามาสิมาสิมา
อ เอามันเธอ
เธอมันเลือดมันไม่ลดเลยว่ะทำไมกู
คือ ลดนี่เขาช่วยเขาช่วยเขาช่วย
หวบวะ ทำไมกูหวบวะทำไมกูหวบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเธอเจ็บเธอเจ็บ
ไอเดียวเดียวช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วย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 เธอตีมันดิเธอตีมันดิ
ช่วยช่วยตีอยู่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 ตีตี
มาดิเอามันเธอต้องตีมัน เขารับ damage ให้ไปตีมันให้โดนดิไปตีมันให้โดนดิ
ตี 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 ตี
ต่อยดิเอาอะไรทำไมงึกงักอะ
เธอเขาตาย
ทำไมงึกงักอะทำไมงึกงักอะเอ้า
ไม่รู้
ทำไมงึกงักอะนี่เขาช่วยแล้วเอาดิเธอต้องตีอ้าว ทำไมเธองึกงักวะ
ไม่รู้
อ้าวเธอไม่ได้กดหมัดมันตายแล้วอ้าวเธอไม่ได้โดฟามิงโก้ด้วย
โอ้
ทำไมไม่กดหมัด
เขาโกรธแล้ว
เธอไม่ได้กด เธอทุกคน
โกรธแล้ว
รอบนี้ต้องดุดีมเลยดีไม่ยอมกดแล้วผมไม่มี Robux รีให้ดีมแล้วด้วย รอบนี้ต้องอดโดฟามิงโก้
ขอโทษ
ไม่ให้อภัย
เธออย่าทำ
เขาจะงอนเธอ3 วัน 7 วัน
เสียงแบบนี้ดิมันน่ากลัว
ไม่เขาจะงอนเธอ3 วัน 7 วันเขาจะไม่คุยด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวซื้อให้
ไม่
ได้ไหม
ได้เขาจะโกรธเธอ3 วัน 7 วัน
ขอโทษ
ไม่ให้อภัยทุกคนลองคอมเมนต์ซิว่าอยากให้อภัยดีไหมนะครับถ้าใครบวกหนึ่งอะ คอมเมนต์ก็ได้อยากให้อภัยไม่ดีเพราะอะไรดีกว่าทุกคนแต่ผมยังไม่ให้อภัยนะครับ
เพราะว่าฉันสวยที่สุดในปัตตภีแล้วไง
เงียบ เราไม่คุยด้วย
อ้าว
เราไม่คุยด้วยไม่ต้องมาคุยด้วยกัน
ขอโทษได้ไหม
ไม่โอเคทุกคนถ้าใครอยากให้ผมให้อภัยดีมก็ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับว่าทำไมถึงอยากให้อภัยดีมเพราะอะไรคอมเมนต์เลยหรือใครบอกว่าไม่ต้องให้อภัยก็ได้นะครับ
นะ
ไปทุกคนเจอกันคลิปหน้า
ทุกคน ขอพูดก่อนทุกคนขอพูดก่อนนะ
เจอกันคลิปหน้า
<laughs> ทุกคนคิดดูนะว่าตลอดคลิปที่ผ่านมาเนี่ยมันแกล้งเราตลอดนะแล้วเราให้อภัยมาตลอดก็แค่เรื่องแค่นี้ไม่ให้อภัยอ่ะมันเกินไปเป้า
ไม่ได้โดฟามิงโก้มันไม่ได้นะครับทุกคนลองคอมเมนต์บอกกันนะโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็ต้องไปและไม่คุยกับดีมตั้ง3
โอ้
วัน 7 วัน
เออจะรอดูไอ้แก่
ไปแล้วครับทุกคนเจอกันครับผม